สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่สนามกีฬาโรงเรียนพะเยาพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานประกอบพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีคณะลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดพะเยาเข้าร่วมในพิธี วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องภูกามยาว ศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานจังหวัดพะเยาจัดประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อยกระดับจุดผ่อนปรนบ้านฮวก อำเภอภูซาง เป็นจุดผ่านแดนถาวร โดยมีนายชูชาติกีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่เข้าร่วมประชุม เพื่อชี้แจงแนวทางการพัฒนาและรายงานผลความก้าวหน้าในการดำเนินงาน วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาที่ห้องจอมทอง ศาลากลางจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน แถลงข่าวสรุปผลงานกิจกรรมที่โดดเด่น และความภาคภูมิใจของหน่วยงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมนำเสนอแผนงานโครงการที่จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีส่วนราชการเครือข่ายสื่อมวลชน นักจัดรายการวิทยุเข้าร่วมรับฟังการแถลงผลงาน วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาที่ข่วงวัฒนธรรมริมกวานพะเยา พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงโปรดให้พลโทปรีชาจันโอชา เป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานเปิดงาน ถนนสายดอกไม้งาม ริมกวานพะเยา โดยเทศบาลเมืองพะเยาจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ กรมทางหลวง ร่วมกับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจัดประชุมประถมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงข่ายถนนทางหลวงเชื่อมโยงอำเภอเชียงของถึงจังหวัดพะเยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังการประชุมดังกล่าว เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณของนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงออกถึงความมีระเบียบวินัยโดยมีทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารโรงเรียนและผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาที่วัดติโลกอารามกลางกวานพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนประกอบพิธียกฉัตรถวายองค์หลวงพ่อศิลาเพื่อความเป็นสิริมงคลและความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนชาวพะเยาพร้อมทั้งตักบาตรข้าวเหนียวยามเช้าเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของพุทธศาสนิกชนให้ดำรงอยู่ต่อไป เวลา เก้านาฬิกาที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจังหวัดพะเยาร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาจัดงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นตัวแทนรับมอบสิ่งของสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเพื่อนำไปออกรางวัลร้านมัจฉากาชาดและกาชาดชัยโยหารายได้บำรุงเหล่ากาชาด วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่กวานพะเยาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาประกอบพิธีลงนามถวายพระพรและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมมอบเกียรติบัตรพ่อตัวอย่างจังหวัดพะเยา ส่วนในภาคค่ำประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีที่พระอารามหลวงวัดศรีโคมคำ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบพระชะตาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีเป็นจำนวนมาก เวลา สิบสี่นาฬิกาที่เรือนจำจังหวัดพะเยา จัดพิธีปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับการพักการลงโทษเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้นกลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไป วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีที่เรือนจำจังหวัดพะเยา นายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการกอดพ่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งเรือนจำจังหวัดพะเยาจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีได้รับการเยี่ยมญาติอย่างใกล้ชิดภายในเรือนจำ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่บริเวณสนามกลางเวียงพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดงานฤดูหนาวและงานสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยาโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดและประชาชนเข้าร่วมงานโดยภายในงานมีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน และการออกร้านมัจฉากาชาดและกาชาดชัยโย วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องภูกามยาว ศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดประชุมเตรียมพื้นที่สร้างความเข้าใจพิชิตปัญหายาเสพติดและมอบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนของกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้าของกองทุนแม่เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมหมู่บ้านเข้ารับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาที่หอประชุมเทศบาลตำบลบ้านตำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและนายอำเภอเมืองพะเยา ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลบ้านตำและพื้นที่ตำบลแม่กาส่วนในพื้นที่อำเภออื่นๆจะทำการมอบผ้าห่มกันหนาวภายในสิ้นเดือนนี้ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาจัดประชุมเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศูนย์ทันทะอาชีวะเรือนจำจังหวัดพะเยาพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานเปิดศูนย์ทันทะอาชีวะเพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ผู้ต้องขังได้มีความรู้ในการประกอบอาชีพหลังพ้นโทษโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังอำเภอปงนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงานพร้อมมอบถุงพระราชทานให้แก่ราษฎรเพื่อบรรเทาสภาพอากาศหนาวเย็นในขณะนี้ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่บริเวณก่อสร้างฝายบ้านแม่จั่วใต้หมู่ที่ห้าตำบลแม่สุขอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการขยายผลตามแผนพัฒนาชนบทพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริโครงการปิดทองหลังพระสร้างฝายชะลอน้ำโดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ห้องภูกามยาว ศาลากลางจังหวัดพะเยา ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา จัดโครงการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชน เข้มแข็งและยั่งยืน ในการเฝ้าระวังหยุดยั้งยาเสพติด รุ่นที่หนึ่ง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรด และภาคประชาสังคม ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแม่ใจเข้ารับการอบรม ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน ให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบ ส่งกลุ่มงานข้อมูล สำนักงานจังหวัดพะเยา ภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือน และสามารถติดตามชมวีดิทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์จังหวัดพะเยา ดับเบิลยู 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 ดอท พะเยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อวิดิทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ
ดุจแดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่า ถิ่นทองธาราโสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย